อาจจะเดินพรยามเช้าๆนะฮะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะเดินมุ่งหน้าสู่ อุทยานธรรมดงยางนะฮะ เป็นปกติทุกวัน ล่วงเลยมาแล้วนะนานหลายเดือนนะ วันนี้ก็ใกล้เข้า มาอีกระดับหนึ่ง นะฮะ คาดว่าไม่เกิน2 วัน เราจะโผล่ที่อุทยานธรรมดงยางได้อย่างแน่นอนนะฮะ ตอนนี้อาจารย์ป๊อก เจาะนะฮะได้มาร่วมเดินในครั้งนี้เข้าเส้นชัยนะฮะ เดินเป็นเพื่อนนะฮะ เพื่อจารึกเป็นพยานนะฮะ ในการเดินรอบประเทศในครั้งนี้ นะฮะ เรายังไม่ได้ดูเลยนะเราไปกี่จังหวัดไปกี่อำเภอ นะฮะเป็นระยะทางกี่พัน กิโลเราก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ แต่คงไม่ดูนะเพราะยังไงมันก็ ไม่ได้ช่วยให้เรา มีความรู้สึกดีขึ้นนะฮะแค่เราเดินมาได้เราทำได้ เป็นส่วนนี้น่าจะ เป็นส่วนที่ดีแล้วนะ ด้วย สัจจวาจา ความเป็นอยู่ที่เราหลุดพ้นผ่านพ้นมาได้นั้น ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ส่วนนี้เป็นการฝึกนะฮะ สำคัญนะฮะอาจารย์ประเสริฐ ก็วางโครงการกลับบ้านเกิดนะฮะ เสร็จสิ้นภารกิจนี้มุ่งหน้าสู่อุบลนะฮะ ก็ขออำนวยอวยชัยล่วงหน้านะฮะ ให้เจริญในศีลในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป จวดๆนะฮะ นะอีกไม่กี่วัน เราก็ต้องลาจากนะฮะ
จากอาจารย์ครบไม่รู้
จุดเริ่มต้นคือจุดสิ้นสุดนะฮะจุดสิ้นสุดคือจุด เริ่มต้นนะฮะเป็นเรื่องปกติ ของนักปฏิบัติ เราได้ มาร่วมพิสูจน์กันแล้วว่า ความตั้งใจการกระพฤติ การกระทำการประพฤติปฏิบัติ ถ้าตั้งใจแล้วในส่วนใดส่วนหนึ่ง มันก็ บรรลุเป้าหมายได้ นะฮะถึงจะ ไม่เต็มร้อย ไม่คล่องแคล่วว่องไว แต่สุดท้ายมันก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ฝากไว้ให้รุ่นน้อง ได้ดูนะครับครับผมแต่ไม่ได้สั่งไม่ได้สอน ผู้มีประสบการณ์แต่อย่างใด ผู้เก่งแล้วก็เก่งไปนะฮะ ผู้ยังไม่เป็นยังไม่เก่งก็ให้เป็นอุทาหรณ์เป็น ประสบการณ์ของรุ่นพี่นะฮะ ดูว่า จริงๆแล้วเราก็สามารถทำได้นะฮะ ชนะใจตนหนึ่งเรื่องก็ดีไปหนึ่งขั้นนะฮะ มันก็เป็นไปตาม ระดับนะฮะ จะคาดหวัง หรือคาดคั้นเอาให้ทุกเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ เพราะทุกอย่างต้องสะสมต้องพ้นผ่านนะฮะ ก็เหมือนการเดินนะถึงจะมีแค่ซ้ายกับขวามีแค่สองก้าวนะแต่เราต้องเดินทีละก้าวนะฮะ มันเป็นปกตินะฮะ เจริญพรญาติโยมนำเด้อ นมัสการครูบาอาจารย์ บัดนี้ก็จะลงแล้วถาวรแล้วนะฮะ ถาวรแล้วปิดสนิทเงียบกริบตัวใครตัวมันเด้อ อนุโมทนา ดูต่อไปก็ดูเพจอาจารย์ประเสริฐเด้อ ดูของอาจารย์ประเสริฐ เพราะ ของอาจารย์เอง ล้มละลายไปแล้วนะฮะ <laughs> ไว้ปีหน้าเจอกันไม่แน่นะฮะไม่แน่อาจจะไม่เจอเลย ในโลกโซเชียลนะฮะ เจริญพรเด้อขออนุโมทนาทุกบุญ ที่ได้ร่วมสร้างร่วมกระทำร่วมอนุโมทนา อ่ะไว้แค่นี้เด้อสาธุ บ๊ายบาย